สามเหตุผลนะคะที่มักทำให้เราชีวิตนั้นไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเราอ่ะมีข้ออ้างให้กับเราเยอะแยะมากมาย ฉันไม่สวย ฉันไม่เก่ง ฉันไม่ฉลาดนะคะ สารพัดนะคะ ข้ออ้างที่เรามักจะมีให้กับตัวเราเอง แล้วสามเหตุผลที่มันทำให้เราไปต่อไม่ได้ ข้อแรกคือการที่คุณชอบบอกว่าคุณสุขภาพไม่ดี คุณสุขภาพแข็งแรง คุณทำไม่ได้หรอก เรานะสุขภาพไม่ดีสุขภาพแข็งแรง เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้นะคะ เราก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพเรา ดูแลอาหารการกินของเราได้นะคะ ข้อที่สองคือเราชอบอ้างว่าไม่มีเวลา คำว่าไม่มีเวลานะคะ เราจะพูดแบบนี้ตลอดชีวิตหรอ เพราะว่าคนเรามีเวลาเท่ากันนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็จัดสรรเวลาได้หากเราต้องการประสบประสบความสำเร็จในชีวิต เราก็ต้องจัดสรรเวลาของเรานั้นให้เป็นนะคะ ข้อที่สาม ไม่มีเงิน ไม่มีเงินตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ ซึ่งตอนนี้นะคะเรานะคะมีคลิปวิดีโอเยอะแยะมากมายที่เราสามารถเรียนรู้ฟรีได้นะคะ หากเราต้องการจะประสบความสำเร็จนะคะ เราต้องลุกขึ้นมานะคะ เรียนรู้นะคะ เรียนรู้เชื่อสุดใจว่าเราจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ลองนะคะ ลองนำเนี่ยค่ะ สามข้อนี้ไปลองทำกันดูนะคะ หากเราอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะ เราต้องลุกขึ้นมานะคะ ทิ้งข้ออ้างนะคะ